โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี สื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ teacher จิราพรในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ แต่ก่อนเราจะเข้าเนื้อหานะคะ เราไปรีวิวเนื้อหาจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนกันเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ได้แก่น้ำค่ะ พืชนะคะต้องการน้ำ เพราะน้ำนะคะ ช่วยละลายแร่ธาตุอาหารที่อยู่ในดินค่ะ ทำให้รากพืชสามารถดูดธาตุอาหารไปใช้ได้ค่ะ ต่อไปก็คือแสงแดดค่ะ พืชนะคะต้องการแสงแดดเพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือน้ำตาลนะคะ ซึ่งอาหารที่พืชสร้างขึ้นนะคะ ก็จะลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชค่ะ ต่อไปดินค่ะ พืชนะคะต้องการอาหารค่ะ แต่อาหารของพืชนะคะก็จะไม่เหมือนกับคนค่ะ อาหารของพืชนะคะก็คือธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินนะคะ เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมค่ะ ต่อไปอากาศค่ะ พืชนะคะต้องการอากาศในการหายใจค่ะ พืชนะคะหายใจทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนค่ะ แต่กลางวันนะคะ พืชจะมีการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ โดยการใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็คายแก๊สออกซิเจนออกมาค่ะ ต่อไปค่ะ อุณหภูมิค่ะ พืชแต่ละชนิดนะคะ จะเจริญเติบโตได้ดี ในที่ที่มีอุณหภูมิต่างกันค่ะ บางชนิดนะคะก็เจริญเติบโตได้ดี ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงหรืออากาศร้อน เช่นพวกทุเรียน ข้าว ข้าวโพด มะขาม เป็นต้นค่ะ และก็พืชบางชนิดนะคะ ก็จะเจริญเติบโตได้ดี ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำหรืออากาศหนาวนั่นเองค่ะ เช่นพวกสตรอเบอรี่ มันฝรั่ง ข้าวสาลี เป็นต้นค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ เรามาควิซเพื่อเป็นการทดสอบก่อนเรียนกันก่อนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่วิธีการดูแลพืช กอไก่ นำต้นพืชใส่ถุงพลาสติกและมัดให้แน่น ขอไข่ รดน้ำประจำทุกวัน คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ ข้อที่สอง ปุ๋ยเคมีเรียกอีกอย่างว่าอะไร กอไก่ปุ๋ยหมัก ขอไข่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ คำตอบก็คือขอไข่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ค่ะ ข้อที่สาม ข้อใดปฏิบัติได้ถูกต้อง กอไก่ ต้นกล้าปลูกมะม่วงในที่ที่แสงแดดส่องถึง ขอไข่ ต้นน้ำนำบัวขึ้นมาปลูกบนพื้นดิน คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ topic วันนี้ก็คือ วิธีการดูแลพืชค่ะ วิธีการดูแลพืชนะคะ ก็จะมีวิธีต่างๆ ดังนี้ค่ะ ก็จะมีรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย แล้วก็ป้องกันกำจัดศัตรูพืชค่ะ การรดน้ำนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เราควรรดน้ำต้นไม้วันละสองครั้งค่ะ ในช่วงเช้าหรือเย็นที่อากาศไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ ตอนเช้านะคะ ควรรดขณะที่ยังมีแดดอ่อนๆค่ะ เวลาประมาณ หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาค่ะ ส่วนตอนเย็นนะคะ ควรรดน้ำก่อนพระอาทิตย์ตกค่ะ ประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ และก็ไม่ควรรดน้ำในตอนกลางวันที่แดดจัดค่ะ การพรวนดินนะคะ เป็นการทำให้ดินร่วนซุยค่ะ ระบายน้ำได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อากาศและน้ำสามารถซึมผ่านได้ดีค่ะ และรากก็จะมีการเจริญเติบโตค่ะ ประโยชน์ของการพรวนดินนะคะ หนึ่งค่ะ ช่วยให้รากพืชมีอากาศหายใจ สอง ช่วยให้ดินสามารถดูดซับน้ำไว้ได้มากขึ้น สาม ช่วยกำจัดวัชพืชทั้งที่เป็นต้นและเป็นเมล็ดค่ะ สี่ ช่วยลดการพังทลายของดินได้นะคะ และ ห้า ค่ะ ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำในดินระเหยเร็วเกินไปค่ะ ต่อไปการใส่ปุ๋ยค่ะ การใส่ปุ๋ยนะคะก็คือการให้ธาตุอาหารแก่พืชนั่นเองค่ะ ซึ่งธาตุอาหารหลักนะคะมีอยู่สามธาตุค่ะ ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมค่ะ ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการค่ะ ปุ๋ยที่ใช้นะคะจะแบ่งออกเป็นสี่ชนิดค่ะ หนึ่งนะคะก็คือปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือปุ๋ยเคมีนั่นเองค่ะ ปุ๋ยชนิดนี้นะคะจะเป็นปุ๋ยที่เพิ่มอาหารให้แก่ดินค่ะ แต่ไม่ได้ช่วยให้คุณสมบัติของดินดีขึ้นค่ะ ปุ๋ยชนิดที่สองนะคะก็คือปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักนะคะเป็นปุ๋ยที่เกิดจากการหมักของเศษพืช เช่นพวกหญ้าแห้ง ฟาง ใบไม้นะคะ หรือว่าลำต้นหรือตอซังของพืชในไร่นานะคะ หรือขยะของบ้านเรือนร่วมกับมูลสัตว์ค่ะ หรือสิ่งที่ช่วยให้เศษพืชนั้นสลายตัวได้เร็วขึ้นค่ะ ต่อไปสามค่ะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยมูลสัตว์นั่นเองค่ะ เป็นปุ๋ยที่หาได้ง่ายนะคะ มีอยู่หลายชนิดด้วยกันค่ะ เช่น มูลวัว มูลควาย มูลค้างคาวเป็นต้นนะคะ ปุ๋ยคอกแต่ละชนิดนะคะ จะมีปริมาณแร่ธาตุแตกต่างกันไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ ย่อมขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์ค่ะ ต่อไปชนิดที่สี่ค่ะ ปุ๋ยพืชสดนะคะ ปุ๋ยชนิดนี้นะคะ ก็คือปุ๋ยซึ่งเกิดจากการไถกลบของพืชสดๆ ที่ปลูกบนพื้นที่นั้นนะคะ หรือว่าตัดพืชสดมาจากที่อื่นแล้วนำมาไถกลบลงในดินค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มสารอินทรีย์วัตถุนะคะ หรือฮิวมัส และปริมาณธาตุอาหารให้แก่ดินค่ะ พืชที่ใช้ทำปุ๋ยชนิดนี้นะคะ อาจจะเป็นพืชพวกตระกูลถั่วค่ะ หรือเป็นพืชชนิดอื่นก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากค่ะ นิยมใช้พืชพวกตระกูลถั่วนะคะ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่าพืชพวกตระกูลถั่วค่ะ สามารถเอาไนโตรเจนจากอากาศนะคะ มาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างการกำจัดวัชพืชกันค่ะ วัชพืชนะคะก็คือพืชที่เราไม่ต้องการค่ะ เพราะจะทำให้พืชของเราเสียหายได้ค่ะ การกำจัดวัชพืชนะคะหนึ่งค่ะ คือใช้วิธีการถอน ใช้จอบถาง หรือว่าใช้วิธีการไถพรวนค่ะสองค่ะ เป็นการใช้วัสดุคลุมดินนะคะ เพื่อเป็นการปิดแสงค่ะ ทำให้วัชพืชนะคะ หมดโอกาสในการเจริญเติบโตค่ะสาม การปลูกพืชคลุมดินค่ะ เช่นการปลูกพืชตระกูลถั่วนะคะ เพื่อคลุมดินในสวนผลไม้ค่ะ วิธีนี้ก็จะเป็นการลดวัชพืชอีกทางหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างการกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะคะ แมลงศัตรูพืชนะคะ ก็เช่นพวกหนอน พวกเพลี้ยเป็นต้นค่ะ เราไปดูตัวอย่างวิธีการกำจัดแมลงศัตรูพืชกันค่ะหนึ่งนะคะ การใช้มุ้งป้องกันค่ะ การใช้กาวดักแมลง แล้วก็การทำลายแหล่งอาศัยค่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ก็คือการปลูกพืชหมุนเวียนค่ะ การทำความสะอาดแปลงปลูก วิธีที่สามค่ะ ก็คือการใช้สารเคมีค่ะ แต่การใช้สารเคมีนะคะ เราจะต้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายให้กับตัวเราได้ค่ะ หลังจากที่จบเนื้อหาแล้วนะคะ เรามาลองตอบคำถามกันดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง ไม่ควรรดน้ำต้นไม้เวลาใด กอไก่ขณะที่แดดจัด ขอไข่ขณะที่มีแดดอ่อนๆคำตอบก็คือกอไก่ค่ะ ในขณะที่แดดจัดค่ะ ข้อที่สอง ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการพรวนดิน
กอไก่ ทำให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดี ขอไข่ ทำให้ดินแข็งตัวได้เร็ว
คำตอบก็คือขอไข่ค่ะ ข้อที่สาม พืชชนิดใดนิยมนำมาทำปุ๋ยพืชสด กอไก่พืชตระกูลถั่ว ขอไข่พืชกินใบ คำตอบก็คือกอไก่พืชตระกูลถั่วค่ะ ภาระงานของวันนี้นะคะ ทีเชอร์นะคะ จะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอค่ะ ในหัวข้อเรื่องของการดูแลต้นไม้ของฉันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าต้องทำยังไงกันบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนจะต้องถ่ายคลิปคู่กับต้นไม้ของตนเองที่ตัวเองดูแลนะคะ พร้อมกับบอกชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือสาธิตวิธีการดูแลต้นไม้ของตนเองค่ะ ว่านักเรียนนะคะมีวิธีการดูแลต้นไม้ของตนเองอย่างไรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะ เป็นต้นค่ะ วันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ